ครับก็กราบสวัสดีบรรดาผู้แทนแฟนฟุตบอลทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจบอกไปก่อนเลยว่าหลากหลายคู่ทีเดียวแต่มีหนึ่งคู่ที่น่านำมาวิเคราะห์ชี้ชัดกันไปนั่นคือคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอริร่วมเมืองเก่านั่นเองวันที่ 6 มกราคมเวลา 02:45 น.ชี้ชัดครับเจ้าบ้านผีแดงแมนยูช่วงนี้บอกก่อนเลยภายใต้การนำทีมของโซชาทำผลงานได้ดีมากมายเลยนะครับ8นัดล่าสุดไม่แพ้ใครเลยอันนี้ต้องยกความดีความชอบให้กับผู้จัดการทีมรั้งอันดับที่2ของตารางตามจ่าฝูงลิเวอร์พูลแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับหมายถึงประตูได้เสียนั่นเองฟอร์มช่วงนี้ดีจับใจมากเลยครับแถมเล่นในบ้านตัวเองอีกเกมนี้ชี้ชัดดูแล้วนะครับตัวหลักๆน่าจะได้ส่งลงมาทำการยิงประตูแน่นอนชี้ชัดครับ ด้านความพร้อมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่อริร่วมเมืองนั่นเองแม้จะไม่แพ้มา11นัดติดกันแล้วในลีกนะครับแต่มีคะแนนที่น้อยกว่าจึงทำให้รั้งอันดับที่5ของตารางอยู่ในณขณะนี้ครับผม แถมนักเตะตัวรุกนะครับก็เกิดอาการเท้าบอดอันนี้ก็ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมต้องให้ ผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นไปกำชับลูกทีมนะครับว่าต้องทำยังไงดูแล้วงานนี้นะครับเกมนี้น่าจะยากพอสมควรชี้ชัดครับ เกมวันนี้นะครับผลแพ้ชนะและคะแนนสำคัญมากเลยสำหรับ2ทีมนะครับผมแต่ตัวผมชี้ชัดว่าแมนยูบูมันชี้ชัดครับ ไม่อยากพลาดการวิเคราะห์แบบชี้ชัดแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลย